สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
พบกับพวกเรานะครับผม 4 of Fun
ไอตัวเด
Ranking ได
เย่
้
เย่
เย่อะไรเย่อะไร
วู้ เฮ้ย
นี่คลิปมึง
ใช่ไง
ไม่ใช่คลิปผมพูดคนเดียวไปเลย
ไม่มึงต้องตบมุกให้กูด้วยวันเนี้ย
โดยคุณพิกกี้นะครับส่งมาทั้งหมด300กว่าบาท
เย่
ขอจานดับลูกกระจอกดีไซน์สวยถูกใจคุณแจ๊ดพร้อมเหตุผล
โอ้โห
มีไม่กี่ตัวหรอกจริงมีแค่ตัวเดียวละมั้งที่ชอบอ่ะ
ใช่
กิกี้
กีกี้อะไรเขามีชื่อ มึงมากีกงกีกี้นะ
อ่ะเดี๋ยวจะมีใครกันบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าไป อันดับ10ครับ God Agent
โอ้โห
จากซีรีส์ Kamen Rider X
ตัวนี้นะผมบอกเลยว่าเป็นดีไซน์ลูกกระจอกในยุคโชวะอีกตัวหนึ่ง ซึ่งมีรายละเอียดค่อนข้างเยอะเลยนะคุณมอสฮะ
โอ้โห
ถ้าเกิดว่าเราดูในจากคาเมนไรเดอร์แบบ V3 พวกเดตอนหรือว่าช็อกเกอร์ไรเดอร์อย่างนี้มันอาจจะไม่มีลวดลายอะไรเยอะแต่อันนี้มาแนวสีดำครับแล้วก็มีผ้าคลุมด้วยคุณมอส
แล้วก็มีหน้าตาตรงท้องด้วย
ใช่ครับผม
ถ้าเกิดสังเกตนะจะมีใบหน้าคล้ายๆกับกิกี้อ่ะ
มันเป็นสัญลักษณ์ขององค์กรก๊อต
จริงเหรอ
จริงเขาเอามาแปะตรงหน้าอกด้วยแล้วก็มีตรงเข็มขัดด้วย นี่แหละคือสัญลักษณ์ขององค์กรก๊อตคุณมอสลองดูเนี่ย GOD
อ๋อ GOD
แต่ว่าเขาดีไซน์ให้มันเหมือนกับหน้าตาพวกสัตว์ประหลาด
มีดวงตากับปาก
ใช่ครับผม
แล้วตัวเข็มขัดนี้ก็มีรูปหัวกะโหลก
ใช่ฮะ
ทำไมเขาไม่เป็นคิงดาร์กอ่ะมีเขาควายหน่อยก็น่าจะดีนะ
เขาคิดไม่ทันนะเพราะเข็มขัดแบบนี้มันดีไซน์ง่ายกว่า และคิดดูฮะสีดำกับสีแดงเนี่ยมันเท่อยู่แล้วและไอ้ตัวพวกนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าจะมีมือเปล่าๆ
อุ้ย
บางตัวเนี่ยมีกระบอง
อุ้ย
บางตัวนี่มีมีดมีดาบบางตัวนี่มีปืนยิงปับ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 เลย
แล้วบางตัวนี่มีระเบิดด้วย
ผมเคยเห็นแต่อย่างเงี้ยฮะนะฮะก็ถือว่าเป็นดีไซน์ตัวหนึ่งแล้วกันนะฮะที่ดูเท่ในอีกตัวหนึ่งในยุคโชวะ ซึ่งผมชอบมาก
อันดับที่9ครับคุณแจ๊คครับก็คือกาบุวิปโซเจอร์ตัวนี้เป็นยังไง
ตัวนี้เนี่ยฮะมันเนี่ยจะปรากฏตัวขึ้นมาในร่างของกาบุเค้กคิงซึ่งไอตัวนี้เนี่ยจะเป็นลูกสมุนของกาบุถ้าเกิดคุณดูเนี่ยดีไซน์มันอาจจะไม่มีอะไรแต่ว่าพอผมดูไปดูมานะมันดูดี
ดวงตาก็ไม่มีเลย
มันรูปทรงดีไซน์ให้เหมือนกับวิปครีมไหมคุณมอสแล้วมันสามารถช่วยเหลือกาบุได้และอย่างนั้นไม่พอนะฮะพอเวลาเอากาบุนะเอาโกจิโซอันอื่นมาใส่เนี่ย มันก็จะกลายแบบเปลี่ยนร่างนู่นนี่นั่นได้อย่างเช่นกลายร่างแบบเป็นมันฝรั่งเนี่ยก็จะมีสีเหลืองเพิ่มขึ้นมาแล้วจะมีดาบเอาไว้ฟาดฟันศัตรูด้วย
อ๋อ คือสามารถใช้อาวุธได้แต่ว่าเขาไม่มีดวงตา
ใช่ครับผม ผมว่าแค่นี้มันก็เท่แล้วมัน
ลำบากนักแสดง
มึงรู้ได้ไงมึงเคยใส่ไอสัตว์ฮะ ลำบาก ถ้าเกิดลำบากเขาไม่เอามาแสดงหรอกเว้ยนี่แหละคุณมอสฮะคุณมอสต้องไปดูฮะแล้วมันเท่มากแล้วมันป่วนมากนะฮะเข้ากับตรงกับ
ครับ
character ในดีไซน์ของกาบูด้วย
ว่าง่ายคือดีไซน์ดูดีถึงไม่มีดวงตาก็ตาม
ใช่ครับผม ใช่ฮะคุณมอสลองดูมันเป็นกองทัพแบบนี้ดิฮะเห็นไหมฮะพอมันเป็นกองทัพแบบนี้เนี่ยมันดูสวยดูดี
คือมันอยู่รวมกันเนี่ยคือมันดูเลอะเทอะ
มึงก็เลอะเทอะไอ้เหี้ย
<laughs>
เดี๋ยวตาของมึงมั่งกูจะบอกเลอะเทอะให้ทั้งคลิป
อันดับที่8 Dogma Fighter เป็นยังไงคุณแจ๊ดฮะ
อันนี้เนี่ยเขาเรียกว่ามาสายคลาสสิกครั้งหนึ่งนะฮะถ้าเกิดว่าใครดูเกี่ยวกับพวกโลกกระจอกเนี่ย Dogma Fighter น่าจะติดหนึ่งในอันดับเพราะว่าอะไรเพราะมันมีสีสันไงคุณมอส
แล้วเข็มขัดนี่คือสวยงามมาก
ใช่ครับผม
คือใบหน้าไมตาเนี่ยอาจจะคล้ายๆกับองค์กรก๊อตที่มีแว่นตา
ใช่
อะไรแบบนี้คือดูโดยรวมแล้วเลอะเทอะ
ครับ เลอะเทอะอะไรอ่ะมันสวยมันแดงฉานแบบนี้ เลยคิดดูดิแบบสัญลักษณ์ขององค์กรด็อกมาเนี่ย
ครับ
มันดูสวยงามอยู่แล้วและเข้ากับตรงเข็มขัดได้เป็นอย่างดี
โอ้โห
ดูหูเนี่ยหูมันเหมือนกับว่าจะให้รู้ว่าไอตัวนี้เป็นหุ่นยนต์นะ
คือใส่ซาเบ้า
มึงยุคไหนเนี่ยผมยุค 2000 ผมรู้จักแล้ว เกิดมารู้จักแต่ MP3 MP4 เขาจะให้รู้ว่าตัวนี้น่ะมันเป็นหุ่นยนต์นะเวลาโดนต่อยเนี่ยมันจะมีแบบเศษสายไฟเนี่ยออกมา
โอ้โห
ผมว่าไอตัวนี้มันดีไซน์แม้กระทั่งตอนตัวเองโดนเพียงพล้ำนะฮะแล้วก็เหมือนกับทั่วๆไปของลูกกระจอกในซีรีส์ของยุคโชว่าคุณมอสฮะมันก็จะมีพวกอาวุธมากมายก็ถือว่าอีกตัวหนึ่งนะที่ดีพอสมควรผมชอบอะไรที่แบบเป็นดีไซน์ลูกกระจอกที่มีดวงตาแบบนี้นั่นเอง
ไอ้นี่ขนาดเป็นหุ่นยนต์นะดีไซน์เป้ายังตรงเลย
ใช่ครับผม
อันดับที่7แลงโก้เอเจนต์
ไอตัวนี้เนี่ยมันก็จะเป็นตัวเขาเรียกว่าเป็นลูกสมุนของพวกกลุ่มสโตมัคเอเจนต์ของพี่แลงโก้พี่ใหญ่สุดจะเป็นออกสีแดงๆคุณถ้าเกิดคุณหมอสังเกตเห็นนะตามันจะสีแดงแล้วก็จะมีขีดแดงด้วยนะฮะอันนี้เนี่ยมันจะมี2รูปแบบคุณหมอนะ
ครับ ยังไง
อันรูปแบบหนึ่งเนี่ยมันจะมีเหมือนเขาอะไรขึ้นมานะฮะและอีกรูปแบบหนึ่งจะมีแค่หน้าแหลมๆอย่างเดียว
โอ้โห
นะฮะมันจะเป็นตัวกลางไว้รับแบบว่ามนุษย์ที่โดนบีบอัดมันสามารถต่อสู้ได้ด้วยนะเห็นเป็นอย่างนี้ก็สามารถต่อสู้ได้ด้วยแล้วก็ถือเปลือกปืนเอาไว้ยิงจริงๆอ่ะ
โอ้โห
ถ้าเกิดเราดูแบบพวกในบิวอย่างเงี้ยกระจอกอันนั้นนะเลอะเทอะ
อุ้ย
มีปืนไม่ยิงแต่เนี่ยเขามีปืนเขายิง
อันนี้คือชุดอย่างกับไอ้มอเตอร์ไซค์นะขับมอเตอร์ไซค์แล้วมันโกกลมไงก็เลยชุดยาวๆเนี่ยมาใส่
โอ้โห ครับ
คล้ายๆเลยเนี่ยคล้ายๆเลย
อ๋อเขาอยากให้ทรงดูเคร่งขรึมดูเท่ไงให้มันเหมือนกับเฮ้ยทำภารกิจลับจริง
ชุดมันง่ายเกินไปเกาะก็ไม่มี
ๆแบบนี้อะดีแล้วมันไม่งั้นมันจะเป็นลูกกระจอกได้ยังไงถ้าเกิดมีเกราะเนี่ยมันก็เป็นไรเดอร์ไปแล้ว
แต่ว่าใบหน้าดูดีเอานี่คือตัวเมียใช่ไหม
เขาเรียกว่าน่าจะแหลมอย่างเดียว
อ๋อแล้วตัวผู้มันหน้าไม่แหลมเหรอ
มันจะมีเขาไง
อ๋อตัวผู้มีเขาถ้าเกิดตัวเมียเนี่ยเอาผ้ามาคลุมไว้อ๋อเหมือนอียับ
ใช่
อันดับที่6 Death Trooper Army
โอ้โหอันนี้เนี่ยคือผมเนี่ยรู้จัก Kamen Rider Death มานานแล้วแต่ว่าพอมามีลูกกระจอกที่ชื่อว่า Death Trooper Army เนี่ยมันดูดีนะคุณมอนะเพราะรูปทรงดีไซน์มันก็อ้างอิงจาก Kamen Rider Death อยู่แล้วแต่ว่าไอ้ Death Trooper Army เนี่ยดวงตาเห็นไหมมันจะมีแบบจุดเหมือนกับเป็นเฮ้ย
จุดแดงๆอ่ะ
โดนสั่งการเป็น robot เป็นหุ่นยนต์จริงๆ
บอกตามตรงเลยว่าอันนี้ดูดีกว่าไอ้สี่อันที่แล้วมากเพราะว่าด้วยชุดเกราะเอยใบหน้าเอยมันดูลงทุน
โอ้โหครับ โอ้โห
แล้วใบหน้าเอาจริงๆนะคล้ายๆกับเดท
ครับผม
ซึ่งเอาจริงอะเดทหน้าตามันคล้ายๆกับหมาป่าซึ่งอันนี้เนี่ยคือเหมือนกับการย้อมแหละแต่ว่ามันย้อมเป็นลูกกระจอกแล้วเขาทำหลายๆตัวคล้ายๆกับซีรีส์นี้ดูลงทุนดูลงแรง
ใช่ ใช่ครับผม ใช่ครับ
ผมชอบ
แล้วสีมันเข้ากันด้วยนะมันเอาคล้ายๆแบบสีดำแล้วก็แบบเป็นขี้สนิมอ่ะ ให้รู้ว่าเฮ้ยอันนี้มันเป็นอาวุธชีวะจักรกลนะมาเป็นกองทัพนะเห็นไหมผมดูในไอเดย์เบรกอ่ะเฮ้ยผมชอบมาก
เออ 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 เออ
นะฮะแล้วมันมีปืนยิงปักปักปักด้วยอย่างน้อยมันก็ยิง legend เนี่ยกูชอบ
ที่ผ่านมาเนี่ยลูกกระจอกเนี่ยฮะตัวสีแดงสีดำอะไรเงี้ยดูแบบว่าเฮ้ยไม่ค่อยลงทุนลงแรงไม่ค่อยน่ากลัวแต่ว่าตัวนี้คือน่ากลัวมาก
จริง โอ้โหใช่ครับ
คือโผล่มาแบบถ้าเกิดเป็นกองทัพใหญ่ๆนะโอ้โหดูแบบว่าทมิฬน่ะดูอึมครึม
โอ้โห โอ้โห
ดูมาคุเลย
ฝนจะตกหรือไงฮะอึมครึมมาคูเนี่ย
เออ <laughs> มันมืดอันดับที่5ครับนินจาเพเยอร์
ไอตัวนี้เนี่ยผมก็บอกเลยว่าผมเนี่ยชอบดีไซน์
เออ
มาตั้งแต่ไอตัวลูกพี่มาแล้วที่มันจะเป็นแบบมีผมไปปลอยมาแล้วลวดลายอ่ะหกเหลี่ยมใช่ไหมคล้องกันไปคล้องกันมาอย่างเงี้ยแล้วก็เน้นสีแบบสีกรมสีครามหรือว่าแล้วก็สีส้มสีขาวแบบเนี้ยเฮ้ยผมคิดว่ามันดีไซน์ออกมาได้ค่อนข้างที่จะดูดีนะ
ใช่เปล่า
ใช่ถึงแม้ว่าเอ้ยพี่ไอหาตามันเป็นเหมือนตาเดียวๆอ่ะมันดูแปลกประหลาดหรือเปล่า
ผมว่าตัวเมื่อกี้สวยกว่า
เฮ้ยอันนี้อันดับกูทำไมอ่ะมึงเป็นคุณแจ๊สเหรอฮะมึงเป็นคุณแจ๊สเหรอ ผมว่าอันนี้แหละมันสวยถูกใจผมดูดิมันถือดาบถืออาวุธด้วยแล้วแบบว่าชุดเนี่ยมันเหมือนกับเป็นพวกนินจาจริงๆ
เออ อุ้ย
ผมชอบตรงกางเกงที่มันเป็นกองๆอ่ะมันไม่ใช่กางเกงแบบรัดๆอ่ะ
อ๋อ เออ
ไอแบบเนี้ยมันเหมือนกับเราเห็นตามนินจาสมัยก่อนที่จะใส่กางเกงกองๆสีดำๆอ่ะ
อ๋อครับ
แบบนั้นเลยแล้วก็สีอะไรเอ่ยเข้ากันได้เป็นอย่างดีฮะ
เออ อืม
ผมว่าตัวนี้แหละเป็นอีกตัวหนึ่งลูกกระจอกนะที่คนรุ่นใหม่ชอบ
อันดับที่4ครับกองทัพคาเมนไรเดอร์อาบาดอน
ไอตัวนี้นะฮะมันก็มาในพวก The Movie ของพวก Zero One เลยผมบอกเลยว่ามันมีหลายเกรดหลายทรง
อืม
นะฮะถ้าเกิดว่าเป็นแบบว่าทรงทหารทั่วไปเนี่ยกับว่าไอลายเนี่ยมันจะเป็นแบบสีแบบทองทองเหมือนขึ้นสนิมหน่อยหรืออะไรแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นพวกแม่ทัพเนี่ยที่แปลงร่างโดยพวกสีทรราชเนี่ยไอตรงไหล่ใช่ครับมันก็จะมีสีแล้วก็สัญลักษณ์ที่แตกต่างกันออกไปเห็นไหม
เออเออเออ เออ ไหลซ้าย เออ
ซึ่งหน้าตาเนี่ยผมต้องบอกเลยว่ามันเหมือนกับไรเดอร์มากๆมันก็ขึ้นว่าคาเมนไรเดอร์เลยแต่ว่ามันมีกองทัพไง
อืม อ๋อ
ผมก็เลยคิดว่าเฮ้ยไอกองทัพตัวนั้นนะมันก็ดีไซน์ไม่แตกต่างกับพวกไรเดอร์อับบาดอนเท่าไหร่
เออ
นะฮะผมก็เลยต้องเอามาเพราะว่าหน้าตามันก็เหมือนกันเห็นไหมมันเป็นเหมือนกับหุ่นยนต์ทหารเกราะเหล็กอะ
มันเหมือนชุดย้อมแมวกันมาแต่ว่าอันนี้คือมันมีเข็มขัดด้วยแล้วใบหน้าใบตาเหมือนกับพวกไรเดอร์ชุดเกราะต่างๆนะคือไรเดอร์เลยอ่ะ
ใช่ แน่นอน ใช่ ครับผม
คืออันนี้คือลงทุนจริงๆอันนี้คือยอมรับ
ใช่ครับ นะฮะแล้วก็มีคงมีเขาด้วยนะฮะผมรู้สึกว่าเอ้ยเป็นดีไซน์ลูกกระจอกที่เขาดูลงทุนดูดีมาก
เออ เออ
ถูกใจคุณแจ๊ดเหลือเกิน
เออเหมือนกับไรเดอร์หมายเลขหนึ่งนะหมายเลขสองอะไรเงี้ย
นะฮะ เป็นอย่างนั้นไป
เออนะครับอ่ะอันดับที่3เซกชาโด
นะฮะ ไอตัวนี้นะฮะหลายคนก็บอกว่าเฮ้ยแล้วมันแตกต่างอะไรกับเซกทูเปอร์ธรรมดา
อืม
นะฮะผมก็บอกแค่ว่าผมชอบสีเหลืองที่มันเพิ่มออกมาถ้าเกิดเราดูเซกทูเปอร์มันดำปื้ดๆเกินไปไม่มีอะไร
อ๋อ แต่ว่าถ้าเกิดว่าอยู่ในหน่วยชาโดเนี่ยคือจะเพิ่มแถบสีเหลือง
ครับผม ใช่ครับผม
มาปรืดหนึ่งอ๋ออย่างน้อยก็มีสีสัน
ครับ
เออ
ให้มันเข้าคล้องจองกับคาเมนไรเดอร์เดอะบีไง
แต่ว่าหน้าตาส่วนใหญ่คุณใจครับ
ยังไงอะฮะ
มันคล้ายๆกับหมวกกันน็อก
ก็มันคนสวมอะคุณมอส
เออ
มึงจะให้ขายอะไรเพราะว่ามันต้องสวมให้คนธรรมดาสวมแล้วก็ไปปฏิบัติงานจริงๆเพราะเขาจะจำลองว่าเอ้ยมันต้องปกป้องคนได้จริงๆนะอะไรอย่างนี้เขามีชุดเกราะใส่
เอ้ย อุ้ย
มีหมวกใส่อย่างนี้มันก็ดีอยู่แล้ว
ชุดเกราะมอไซค์อ่ะ
มันเป็นแบบชุดเกราะกันกระสุน
อ๋อเหมือนตำรวจหน่วยสวาทอะไรแบบนี้เออ
ใช่ครับ ใช่ฮะแล้วผมมองดูหน้าตามันทำให้เหมือนกับเราย้อนไปแบบกลิ่นอายคาเมนไรเดอร์ยุคโชวะหน่อยๆอะไรเงี้ยถึงแม้ว่าจะดูหัวโตไปหน่อยแต่ว่าผมว่าเข้ากับรูปทรงกับมันเข้ากับปืนมันอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็มีแถบเหลืองเพิ่มความเท่ให้กับกลุ่มนี้ด้วยเวลามันปฏิบัติงานคู่กับคาเมนไรเดอร์เดอะบีเนี่ยเขาเรียกว่าเท่มากสุดยอดมาก
เออ อืม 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 อันดับที่2 Shocker Rider The Next
เนี่ยพูดถึงช็อกเกอร์ไรเดอร์เนี่ย
อ่า
ก็ได้อันเก่าเนี่ยมันอาจจะดูแบบลิเกไปเพราะว่าผ้ามันมีหลายสีไงผมอยากให้มันเป็นโทนเดียวๆแล้วก็รูปทรงดีไซน์ของพวกคาเมนไรเดอร์
เออ
The First The Next เนี่ยมันออกแบบมาดูดีอยู่แล้วผมชอบมากอันนี้มันแค่เปลี่ยนสีเป็นเหมือนกับสีมองๆหน่อยสีขึ้นสนิมหน่อยนู่นนี่นั่นอ่ะมันก็ยังมีความเท่อยู่ผมมาชอบตั้งแต่ดีไซน์แล้วคุณมอสดีคิดดูดิมันดีไซน์มันทันสมัยนะไม่เห็นนะลวดลายมันมีขีดนู่นขีดนี่อะไรอย่างเงี้ยแล้วผ้าพันคอเนี่ยไม่ต้องมีหลายสีเหมือนเมื่อก่อนเอาสีเหลืองไปเลย
อืม อืม อืม
และเข็มขัดเนี่ยสีแดงแบบอย่างนี้ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยถึงแม้ในเรื่องมันจะกากเพราะมันเป็นลูกกระจอกแต่ว่าเฮ้ยคุณมอสคุณลองดูดีไซน์ดิเห็นไหมมันไม่แตกต่างอะไรกับพระเอกเลยในเรื่องเลยเห็นเปล่า
เออ
มันเท่ขนาดนั้นเลยคุณมอส
ก็มันย้อมกันมา
มันทำให้มันดูเท่ไง
มันเปลี่ยนสี
มันก็ต้องเปลี่ยนดิไม่เปลี่ยนมันก็เหมือนกับตัวเอกดิฮะไอ้บ้า
เออ ก็รูปร่างก็เหมือนกับไรเดอร์หมายหนึ่งแหละ
ใช่
นะครับแต่ว่าก็มีการดัดแปลงนิดๆหน่อยๆแค่ผ้าคลุม
เออ เออครับ
แล้วก็ชุดเกราะที่ดูหมองไปหน่อยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่ายืนรวมกันมันเท่มันสวยอย่างแน่นอน
ใช่ครับผม อืม ใช่ อันนี้เรื่องจริงครับคุณมอสนะ
อ่ะอันดับหนึ่งครับคุณใจครับเรามาลุ้นกันว่าจะเป็นใครมาจากซีรีส์เรื่องไหนก็คือ ช็อกเกอร์คอมแบทแมนหรือว่ากิกี้
ผมว่าไอ้ตัวเนี้ย มันตัวคลาสสิก
โอ้โห
ทุกคนเนี่ยอาจจะแบบว่าพอนึกถึงลูกกระจอกของช็อกเกอร์เนี่ย
เออ
เขาก็จะคิดถึงไอ้ตัวนี้ทั้งๆไอ้ที่ไอ้ตัวนี้ไม่ใช่แบบตัวแรกที่เป็นลูกสมุนช็อกเกอร์
เออ เออ
มันมีหลายแบบมาก่อนแล้ว
เออ
นะแต่ว่ามันเหมือนกับเป็นลูกสมุนจริงๆเป็นโจรจริงๆอะไรเงี้ย
เออ
ผมชอบแบบลวดลายของเขานะเขาแค่เติมแบบ สีดำอ่ะ
อืม
แล้วก็ลวดลายโครงกระดูกไปพาดไปพาดไปแล้วก็เข็มขัดช็อกเกอร์อันใหญ่ๆอย่างเงี้ย
อืม
เฮ้ยแค่นี้มันก็ดูเหมือนเป็นตัวป่วนได้จริงๆ
แต่ว่าลูกตานี่คือลูกตาคนเลยนะปากคือปากคนเลยนะเหมือนคนสวมชุดเลยนะ
มันก็ดีไซน์ให้มันดูเป็นอย่างนี้เพราะว่าในเรื่องเนี่ยมันจะมีตอนแบบผู้ที่พระเอกเนี่ยจัดการไอ้ตัวพวกนี้แล้วก็ปลอมตัวเข้าฐานด้วย
อ๋อ เออ อ๋อ
มันจะทำให้มันมีเสน่ห์ตรงนี้และคิดดูดิว่าถ้าเกิดมันไม่นิยมจริงๆเนี่ยภาค
เออ
movie ใหม่ๆมันไม่เอาอันนี้ออกมาหรอก
เขารำคาญหรือเปล่ามันโผล่มาทีไรช็อกเกอร์โผล่มาตามทุกทีหนึ่งมาอีกแล้วช็อกเกอร์เขาเบื่อ
เฮ้ย คาน ไม่เบื่อ เขาเห็นแล้วเขาชอบเขาฮา
<laughs> เออ
แล้วตอนใหม่ๆมีไม่ได้มีแบบหุ่นเพียวๆนะมีแบบอ้วนๆลงพุงมาด้วย
เออ ผมว่าให้กาบุ The Movie ที่กำลังเข้าเนี่ยให้กิกกี้โผล่ขึ้นมาเนี่ยลองดูซิว่าคุณจะฮาไหม
<laughs> ผมอาจจะหาไม่ออก ผมจะเกาหัวไปแล้วอาจจะเอ้ยมันเลอะเทอะอะไรขนาดนี้
แต่ว่าอย่างน้อยเข็มขัดเขาดูใหญ่มาก
ใช่ครับผม
ถ้าเกิดสังเกตตรงเข็มขัดด้านล่างคือใหญ่มือมามากและสัญลักษณ์ตรงเข็มขัดเนี่ยก็คือสัญลักษณ์ช็อกเกอร์เลยนะครับอันนี้คือผมชอบจริงๆ
ช็อกเกอร์ ครับก็สัญลักษณ์ช็อกเกอร์มันดูสวยอยู่แล้วแล้วลวดลายแบบนี้ตัวแบบนี้เป็นไอคอนของกีกี้ลูกกระจอกแน่นอนอันดับหนึ่งไปเลย
ก็ขอจบกันเพียงเท่านี้ดีกว่าก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับผมสำหรับ10อันดับ
ครับ
ที่คุณพิกกี้
ป๊อกกี้เอาไม่ใช่พิกกี้ถูกแล้ว ปกติจะเรียกป๊อกกี้ไง
มึงตก อ๋อมึงตกใจอะไรนะครับคุณมอสก็เรียกถูกบ้างผิดบ้างกันแล้วแต่อารมณ์แล้วแต่ feel นะครับถ้าเกิดว่าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และ
ครับ ครับ ครับผม
subscribe กับเราด้วยเพื่อเป็นกำลังใจกับเราต่อไปและเรามีเสื้อ300บาท
ครับผม ครับ
หนังแมว300บาทหนังหมี limited 400บาททุกตัวส่งฟรีกันไป
ครับ
หรือว่าทุกคนนั้นมีเงินแค่40บาท30บาท
ครับ
20บาทหรือ10บาท
ครับ
ส่งมาให้เราได้ถ้าเกิดว่าผมไม่มีตังค์แดกข้าวคุณจะเดือดร้อน
ใช่เพราะว่าคุณน่ะจะไม่มีแบบคำพูดฮาๆแบบนี้
ฮาเหรอ
ถ้าเกิดผมไม่มีแรงกินข้าวเนี่ยคุณไม่ฮาแน่ บอกให้
โอ้พี่มึงไม่ไปหางานทำไว้
เนี่ยหลังงานกู เขาเรียกว่าเป็นปิงเกาะพวกมึงอย่างนี้แหละ นะฮะ
อ่ะถ้าเกิดว่าอยากติดตามข่าวสารเพิ่มเติมและพูดคุยกับเราเนี่ยไปที่
Facebook Fanpage ครับ For Fun แล้วก็ Movie Dog นั่นเองฮะ
ผมบอกเลยว่าแฟนเพจ Movie Dog และก็ช่อง Movie Dog นั้นสามารถสมัครสมาชิกได้เดือนละ50
โอ้โหเหรอ
บาทต่อเดือน
โอ้โห
คุยกับเราทุกวันพุธตั้งแต่ตอน 3 ทุ่มยันตี 3
โอ้โหเขาเรียกว่ามึงบอกเองนะมึงอยู่ให้ถึงด้วย
มึง6 ชั่วโมงไปเลย
โอ้โห
คุยกันยาวๆไปเลยไม่หลับไม่นอนหลังๆนี่คุณแจ๊สนะตอนกลางคืนนะพูดเก่งชิบหายเลย
เอา
เวลาผมจะนอนไม่นอนหลับไม่หลับสักทีนึง
มันตอนกลางคืนคนมันน้อยมันคุยรู้เรื่อง
ผมงีบหลับไปสักพักหนึ่งตื่นขึ้นมาแม่งยังคุยอยู่เลยไม่รู้คุยคนเดียวหรือเปล่า
พวกทนายเบสก็คุยกับผมคุณสมประสงค์เขาอยู่กับผม
อ๋อ วันที่ไปถ่ายหนังหมาคุณแจ๊สนอนกับผมไงผมงีบหลับไปสักพักหนึ่งไอ้เหี้ยมันยังคุยอยู่เนี่ย
ยังคุยอยู่อะ
<laughs> ไอ้ห่ากลางคืนไม่หลับไม่นอน
มันมีแรงนะฮะวันนี้ไม่มีอะไรจะฝากละ
ขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ